เอานะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel ที เอ็น ที Channel ด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะเป็นแนวสอนสร้างอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะฮะ ในเช้าผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยในเช้าผมนะวันนี้ก็อยู่ผมใน SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้ผมจะมาสอนสร้างประตูมังกรแบบใหม่นั่นเองในเช้าผมนะที่ที่เห็นต่อหน้านี่เลยนะครับนะฮะก็คือประตูมังกรนั่นเองในเช้าผมซึ่ง บางคนถามว่าไอ้เหี้ยแม่งเป็นมันเป็นอะไรวะประตูมังกรได้ได้ไงวะเออในเช้าผมซึ่งมันเป็นประตูมังกรนะแบบ ทำแบบให้มันฉลาดกว่าเดิมนะใครที่สามารถตกแต่งสวยทำที่อะไรสวยก็ตามนะครับผมก็สามารถมาทำตกแต่งอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับผมแต่ <laughs> ทางศิลปะผมไม่มีนะ <laughs> นะก็จะได้เป็นอย่างนี้แทนนะผมสร้างในเช้าผมนะฮะซึ่ง เรามาดูกันนะว่ามันเป็นประตูมังกรได้ยังไงในเช้าผมนี่ นะนี่คืออะไรประตูในเช้าผมอันนี้คือประตูของจริงเนี่ยแท้แน่นอนนะนี่นะฮะของแท้แน่นอนสามารถเปิดปิดได้นะครับผมนะและตรงนี้นะถ้าเราเดินเข้าไปก็จะไปโลกมังกรกันเลยทีเดียวในเช้าผมนะฮะก่อนที่เราจะไปโลกมังกรนะเราจะ เราจะสร้าง ประตูมังกรแบบนั้นก่อนเลยดีกว่านะก็ก่อนแรกนะเราต้องสร้างนะฮะตามพิธี พิธีโบราณเหมือนเดิมในเช้าผมนะสร้างอย่างนี้ก่อนเลยในเช้าผมนะแล้วหลังจากนั้นก็เอาลูกตามังกรนะฮะ มาวางในเช้าผมนะซึ่งในการใครที่ วางประตูอย่างนี้ไม่ได้ในเช้าผมนะผมแนะนำนะให้ตาเนี่ยให้มันเป็นแนวนอนเหมือนกันทั้งหมดเลยในเช้าผมนะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะก็ทุบออกไม่ให้หมดเลยในเช้าผมนะซึ่ง ในการทำอย่างนี้ผมก็ได้ดัดแปลงมาจากคุณ เว็บเว็บ Android ในเช้าผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะฮะซึ่งคนอื่นเขาก็สอนแหละนะฮะแต่ผมเอามาจากคนนั้นนั่นเองนะแต่ผมดูคนนั้นเอาง่ายๆนะฮะแล้วหลังจากนั้นในเช้าผมก็ทุบนี้เลยก็ได้ในเช้าผมนะหรือว่าจะเอาแม่งหมดเลยก็ได้นะฮะไม่ว่ากันในเช้าผมนะ ก็ โอเคหลังจากที่ทุบเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็สามารถวางกรอบได้เลยนะฮะ จะวางกรอบอะไรยังไงก็ได้หมดเลยในเช้าผมสามารถสร้างแบบประตูสี่ทิศสี่ทางก็ได้ในเช้าผมนะไม่ว่ากันเหมือนกันในเช้าผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะสร้างประตูสี่ทิศเลยนะฮะ โอเคก็ทุบข้างบนไว้ก่อนนะเพื่อเป็นการวางประตูนั่นเองนะเพื่อไม่ให้เราไม่ให้ตัวเรานะไปโดนประตูมังกรนั่นเองในเช้าผมนะ โอเค เอ้าเฮียตรงนั้นเกี่ยวอะไรด้วยวะนะโอเคทุบตรงนี้ โอเคนะฮะก็ทำการวาง ปัก ปักอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวอยู่นะฮะก็ถ้าเราจะเอาให้มันชิด อย่างนี้ก็ได้นะอย่างนี้ชิดอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะ ซึ่งแบบทำไว้หลายๆชั้นเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวเหมือนกันนะครับผมนะฮะ โอ้โหแม่งก็ประตูแม่งก็ประตูจริงนะประตูมังกร <laughs> น่าดีนะไม่เอาหัวมังกรมาปักไว้ด้วยในเช้าผมนะก็ นะฮะถ้าสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะใครที่ เก่งทางศิลปะหรือว่าการตกแต่งอะไรต่างๆนานาก็สามารถตกแต่งให้มันสวยสง่าดูดีมีออร่าได้ในเช้าผมนะก็เราจะไปดู เราก็จะทำการไปโลก Ender ดูนะครับปิดประตูด้วย โอเค โอ้ยเฮียเข้าไปก่อนแล้ว <laughs> ปิดประตูแล้วไม่ทันในเช้าผมนะ โอเคนะเราก็เดินทางมา มังกรซิตี้นะ <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> โอเคไม่เรียกเป็นเมืองเลยเฮ้ย ในเช้าผมนะก็มาได้ตามปกติเลยในเช้าผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ในเช้าผมนะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมนะคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย